สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับวันนี้นะครับเราพามาชมเครื่องอัดฟาง จอห์นเดียร์ นะครับสามสามเก้านะครับคันนี้ คันนี้นะครับเพิ่งมาถึงเมืองไทยนะครับสีเดิมๆทั้งคันนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมช่างนะครับกำลังล้างนะครับเพื่อเข้าเช็คระบบนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับเครื่องอัดฟาง จอห์นเดียร์ไว้ใช้งานนะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ คันนี้นะครับสภาพเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับไม่มีผุนะครับคันนี้ ขนาดก้อนฟางนะครับของ จอห์นเดียร์ สามสามเก้านะครับก็คือขนาดก้อนฟางเป็นก้อนเล็กนะครับตัวนี้ขนาดนะครับสามสิบเอ็ดคูณสี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ขนาดเล็กกว่านะครับของสตาร์ สองพัน หนึ่งเซนติเมตรนะครับถ้าใครสนใจนะครับเครื่องอัดฟางสภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตรงนี้นะครับเป็นตู้เก็บเชือกนะครับ สภาพสดๆเลยนะครับถ้าใครอยากเจอตัวจริงนะครับก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เส้นสุรินทร์สังขะกมที่สิบเก้าบ้านตะครอนะครับหรือค้นหาทาง Google Map นะครับพิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับเอามาดูข้างล่างกันนะครับ อันนี้คือเดิมๆทั้งคันนะครับ นานๆจะมีมา ทีนะครับรถที่สภาพสวยๆอย่างนี้นะครับใครที่สนใจนะครับกริ้งกลางมาแบบด่วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับตัวบล็อกครับนี่ครับสีถลอกนะครับนิดเดียวเองนะครับถือว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานมาน้อยมากนะครับ เครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาดูชุดหัวมัดนะครับ ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์หมดนะครับเหลือแค่เช็คระบบใหม่นะครับเพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ รับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องของเรานะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับข่าวสารจากร้านลุงหงานะครับเกี่ยวกับเครื่องอัดฟางไม่ว่าจะเป็น New Holland Inter Massey Welker Star จอห์นเดียนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ